น้องน้ำเพชรโชหันโอ้นัก
โอ้เพิ่นเคยโชว์อยู่บ่
ตอนน่ะโชแล้ว
เป็นบ่
เอ้า
เบิดยังบ่พอเพิ่นเจ็ดแสนปลายเพิ่นเจ็ดแสน
หลายเด้
เออ
เจ็ดแสนสาม
หั้นแหละเฮาผัดบ่มีเงินบัด
คือว่าแท้เนาะ มีข่าวดีก็ยังมีข่าวร้ายพี่น้องเอ้ย
โอ้ช่วงบางอย่างนี่จนว่าบ่อยากรอดพู้นแหละขนาดก็เมื่อยทั้งแม่เฒ่าแหน่ทั้งลูกแหน่นะประสบกับการเงินไปรับจ้างก็
ใหญ่ เออ เออ
อืม
บ่ได้เหลือ
นอน
ฮะพี่น้องเอ้ยเนาะ กราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสู่คู่สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ ฮะนี่ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ของบ่าวเหวียดบ้านเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ฮะมื้อนี้ก็ถือว่ามาพบมาเจอกันกับทางบ่าวเหวียดพี่น้องเลยเนาะ อยู่ที่ทางเนาะ อ่าเฮือนซานพี่น้องเอ้ยของแม่น้องน้ำเพชรเด้อพี่น้องเด้อ หรือว่าโดนพี่น้องเนาะทางบ่าวเหวียดเองไม่ลงมาพี่น้องเอ้ยมาบัดที่นี่ ถือว่าหลายสิ่งหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะเปลี่ยนแปลงหลายพี่น้องเอ้ย อ่าพอดีว่ามื้อนี้พี่น้องเนาะทางบ่อคำเพิ่น อ่ามีข่าวดีพี่น้องเนาะมีข่าวดีมาฝากมาต้อน กับทางแม่น้องน้ำเพชรพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าจบจากนี้ก็ออกหากินข้าวกินน้ำแล้วก็สิไปหาทางสาวจ้อยพี่น้องเนาะมื้อนี้ อ่าหาทางสาวจ้อยเพิ่นก่อนเป็นจังไดเนาะเช้าละบ่เป็นไข้เป็นหนาวพี่น้องเอ้ย อ่าหรือว่าจังใดเนาะดีคักดีแน่ละบ่เนาะไปเถอะพี่น้องไปเดี๋ยวบ่เวียดพาพี่พาน้อง ก็ไปโอ้ลมเนาะทักทายสบายดีกับทางแม่น้องน้ำเพชรเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าโดนนานแล้วล่ะเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย อืมขออนุญาตเปลี่ยนมุมกล้องก่อนเนาะ อ่าเด้อ ไปพี่น้อง ว่าทางหมอคำเพิ่นเนาะ นำข่าวดีมาฝากมาต้อน ฮ่าโธ่ เดี๋ยวทางบ่เวียงเนาะสบายดีเด้อ
โอ้ยสบายดี
มานำกันพี่น้องเนาะมื้อนี้พูนนั่นกะ
แม่นแม่นแม่นมานำกัน
สบายดีเด้อ ฮ่าโธ่ โอ้
เป็นหยังนะ
โอ้ย
<laughs>
น้องจก
ตกใจบ่
เนาะ
โอ้ยเนาะ
กะกีกอยู่
เป็นน้อยๆก็เก่งเนาะขี่ซาเล้งก็เป็นเฮาดอกขี่บ่เป็นซาเล้ง
บ่เป็นบ่เจ้า
เป็นก็มันบ่เก่งบ่กล้าเอาไปทางไกลอันแหละ
อืม
ให้ออกมาซินู่นี่บ่กล้าคำขี่นำบ้านตอดเต้นนี่ได้อยู่
เออ
มาญาติมันไปเกาะรถหมู่เด้
เออ ฮะนั่นละพี่น้องเอ้ยเนาะลงมานี่น้ำกันมื้อนี้
โดย
แต่ว่า จบจากนี้ถือว่าง่ายๆเนาะบัดนี้
แม่นแม่น
เออสิไปจั่งใดต่อเจ้า
ไปไปอ่าทางคุณแหน่บ้านทางแก้วคุณแหน่ไปทางโพนสว่าง
เออ
ไปสิเอาเขาไปให้เพิ่นก่อน
อืมห่วย ข่าวดีอยู่นี่ยังบ่พอข่าวดีพูดอีกเนาะป๊าดข่าวดีถล่มทลาย
แม่น เอาเขาเอาหยังไปให้เพิ่นก่อนเพิ่นหลายคนเพิ่นเบิดข้าวกินนะ
คักแน่ดี <laughs> เออไปเถอะพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวอันเข้าหาทางแม่น้องน้ำเพชรเพิ่นก่อนเนาะโดยโดย
โดยโดย
อ่าทั้งนี้ก็เต็มรถนี่เนาะ ผู้ใดเด้เป็นผู้โชคดีทั้งบ้านสร้างแก้วนะ
รุ่นไปพี่น้องเอ้ยรุ่นไป
เป็นบ่าวเวียดแค่อยู่ได้กระปิดหนึ่งเองดีนี่
อะไรแล้วจ้ะนะ
เอ๊ะ
มันยามจ้ะนะ
ยังบ่ยามบ่ หอดเลยในทอน
มันจะฮอดฤดูมันบ่
ช่วงนี้เนี่ยฤดูเพิ่นว่าฤดูของไม้กัน ยังแต่ฤดูเกี่ยวข้าวแล้วบัดนี้แม่น
เอ้ยฮอดฤดูเก็บเกี่ยวเด้ติ มีแต่ฤดูเก็บเกี่ยวได้บัดนี้เนาะ
แม่น ฤดูให้ฤดูหน้าก็ฮอดแล้วก็สิว่านี่ อ่า จบจากนี้พุ่นแล้วบัดนี้เนาะเฮือนสร้างแก้วบ่
ทางแม่นว่าสิไปทางเฮือนทางแก้วน้ำแหน่มื้อนี้พี่น้อง
อืมอันนี้ว่าสิพากันไปหาสาวจ้อยแล้วก่อน
เห็นบ่
ดีเศร้าแล้วบ่เป็นไข้เป็นหนาว
เป็นไข้บ่
เห็นเอฟ ซี เพิ่นถามมาตอนเราเป็นไข้นะว่าเราท้องว่าซั่นอืมจักท้องจักบ่แหละ
อืม บัดเฮาไปซุก่อนคือว่าบ่ได้ท้องเนาะไปมื้อน่ะ
แม่น มาบัดเราเว้าก็บ่ตาเหมือนกับว่าท้อง
อันนั้นแหละจังว่ามัน
เออบัดไปถามเมื่อหลังว่าบ่ท้อง
ได้ไดบัด
แต่ว่าบัด
ลังเลอยู่บัด
อืมบัดสะบุญพาไปน่ะเว้าคักแน่แล้วว่าซั่นชัดเจนแล้ว
ท้อง
เออเออ
บ่มีท้อง
เพิ่นกวดแล้วเด้เพิ่น
อ้าว
เออบ่มีท้อง
กวดแล้วเด้
ไปโกเบิ่งคักแล้วบัดนี้ติ
แม่น
เพิ่นไปกวดเพิ่นไปตรวจเบิ่งแล้วเด้บ่มี
ฮะ
บ่มี
ครับบ่มีเนาะ
นั่นแหละจังว่าจักจักเป็นอะไร
พญาติพะเยานำกระตนกระโตแล้วแหละเนาะ
อืมพะญาติพะเยาแหละคิดหลาย
อืม
เดี๋ยวจะทับมึงแก้วกว่านี่คิดดื้อแท้
เจ้าเห็นบ่
อ้าวโอเคเดี๋ยวเข้าไปหาทางแม่น้องน้ำเพชรก่อนเนาะ
โอเคโอเคพี่น้องโอเคเนาะ
โอเค ไปไปพี่น้องไปไปหาคุ้มให้เราแกงเห็ดปวกแล้วกินก่อนพี่น้องเนาะพอดีได้ยินว่าได้เห็ดปวกไว้ซั่น เออ อืม บริมาแต่โดนๆพี่น้องเนาะมาบัดที่นี่เปลี่ยนแปลงหลาย โดยสบายดีสบายดี
แม่เพิ่นกำลังขูดพวก
อืมโดย
แต่ว่าทางบ้านชาววันจังว่าบืดจักนี่
อ๋อไม่เท่าเราเว้าอยู่ว่าออกลาย
อืมเนาะ
อันนี้สิแบ่งให้บ่าวเวียดกับบ่าวต้าบ่สามหนึ่งนี่นะ
โดยต้น
เออ
อืม
เออ
ดอกมา
เนาะ
เออใครนี้เฉพาะได้เมื่อแกง
โดย
น้องน้ำเพชรเหรอวะ
คืออยู่ว่าอยู่ว่า
เราไปหาว่าเมื่อเองติ
ใส่ใส่ตู้ไว้บ่ว่ะมันเธอเพิ่น
อืม
ฟัง
มาพอได้ต้อน
บอกชาววันหาเด้อ
ตาลูกบ่เว้าก็พ่อ
เอ้าสามีบ่ได้เมื่อนำบ่ซะ
เอาเมื่ออยู่แล้วเนาะก็บอกทินเพิ่นนั่นแหละ
อืมโอ้ยบ่ยากดอกกันนะ ที่แต่บ่ไอได้นั่นน่ะ
แต่ว่าบ่จักฮอดดอนเฮ็ดดอนหอนใช่บ่จัก
โอ้ยอย่าเว้าความจริงกว่านี่
เนาะ
เว้าความจริงกว่าเมียข่อยควบคุม
กินขนมลายจักเฮ้ย แม่นบ่ปักเป้ากินขนมลายบ่
นอนแม่บอกพอ
อืม
บอกพอตาไหม
ปลาปากเป้า
ใหญ่แล้วใหญ่เป็นสาวแล้วเนาะ
<sighs> ไปหาใช้เห็ดนี่
ได้
บอกพอเสียให้แม่ลูก
แม่นบ่อ้ายบ่
อยู่ป่าหน่อไม้ไร่
อืม
ไก่บ่ป่าหน่อไม้ไร่
ไก่
ไก่
โดย
เอ่อหน่อไม้ไร่ได้ใช้ได้อยู่บ่
ได้อยู่ โดยได้อยู่ ไม่ได้หาหน่อไม้ได้เห็นก็เลยฮักเอา
อ่า
เออ
ในกระสอบ
เอาทางนี้ก็มีป่าไม่ไร่บ่
หน่อไม้ไร่แล้วขายดี
โดยมีเลย
เอออะไรมันมันมันมีดงต่อบ่ไหนเดี๋ยวนี้คือว่ามีแต่แคม
อื ม
ฮะ
ของหรอก
บ่มันมีดงมีป่าเด้ขี่รถไปมันก็อยู่กับโต๊ะแคมทางเลยได้
อื
เออ
ก็บ่ได้ไกลไปไกลประมาณสองลัก
ม ช่องรัก
โดยได้สองลัก
คือว่ามันมันมันติดต่อกับดงท่าหัวสร้างหัวสิ่งเพิ่นว่าบ่หรือว่าท่า
เออ
บ่หัวช้างมันไกลหัวช้างนี่นี่นะไปไกลๆ
หัวช้างอยู่พี่บ่ เออ จัก
ประมาณสองหลักขี่ไปซื้อเลย
เออ
ข้างหน้าเจ๊ไก่บ้านไม้ไหลได้
โอ้ทางนาเจ๊ไก่
โดยเวลาเจ๊ไก่นะพอคูด
อืม
คือจักบ่หาเจไก่
ก็คุ้นอยู่เจ๊ไก่
เจ๊ไก่มันเป็นคนดัง
<laughs> คือว่าเออทางไหนเจไก่วะเนาะก็เดียวฮู้ซั่น
อืม
เป็นคนดังแล้วก็
เนาะ
อ่าเจ๊ไก่
สิฮู้อยู่
เจไก่
เออเฉพาะเพิ่นน่ะเว้าว่าแถวนี้มันมีจอนพรมีกระหอกกระแตคือกันนะเนาะ
โดยมีหั้นแหละ
อื
ไปหา
เออ
ม
หน่อไม้ก็ยังเห็นมันแล่นข้ามทางน่ะ
เป็นพ่อน่ะ
อัน
โดย
เห็นพรมีได
เออ
กระหอกตัวกระหอกกระโต
เออโตกระหอกก็หยังเนาะจัก
โดย
มีเนาะ
มื้อบ่ได้ชวนน้องน้ำเพชรไปหาก่อนไปบ่เฮาจักอยู่บ่โตกระหอก
โดยมี
รู้จัก
เออเอามาลาบกินเนาะ
มันคือตัวกระต่าย
ตัวกระ
กระต่อย
คือตัวกระต่ายนี่
<laughs>
ตัวกระตอ
บ่แม่นบ่บาดนี้บ่แม่นนะ
กระต่าย กระหอกกับกระต่ายคือกันว่าน้องน้ำเพชร
ตัวกระหอย
ตัวกระหอกมันเนาะตัวกระต่าย
แต่ว่าอยู่ทางนี้ก็มีอยู่บ่คนแบบว่าเข้าไปดงไปป่าหลายคือสิเป็นตาย้านแท้เจ้าย้านว่าแคมทุ่มแคมทางอยู่เนาะ
เอ้ย มีนะมีตลอด โดย บ่ มันมีตลอดคนน่ะเฮ็ดออกเฮ็ดเราจะตามกัน
เออ
บ่ว่าเป็นผู้ล่าสัตว์นะ
ผู้เข้าผู้ออกเฮ็ด ล่าสัตว์ก็บ่อยากค่อยมีดอก
อืม
อืมมันก็ มีแต่ส่วนหลายก็เพิ่นก็ชาวไร่ชาวนาใช่เนาะหาอยู่หากิน
โดยมันแหล้วหาอยู่หากินหาหน่อไม้หาเห็ดให้มี
อืมเพราะว่าเห็นพ่อใหญ่นั่นแล้วว่าอยู่จั่งใดเฮ้ยมาข้อเฮาเบิดแล้วบ่บัดนี้ข้อนี่
เนาะ
เออ
มาโคได้แต่เก่ามาเฮือนแม่น้องน้ำเพชรนี่
อืม เบิดแล้วติ
ยังบ่ทันฮอดยามเด้กงมักคอพอ
ฮอด
อื
อื
ม
เป็นพุ่ม
ม อืม
พุ่นแหล้วเดือนสิบเอ็ดเดือน
ฮ่าเฮ็ดปวกก็ได้หลายเจือเนาะ
โดยดอกตูม
เอ
หลาย
มันก็อยู่
อ
อยู่นะ
ลุ่ม
นี่แต่ว่า
ไปหาคู่มือบ่
นี่จำได้ซำนี้ซำนี้นี่ป้าโธ่คักอยู่
โดยไปคุมื้อ
คักโลดแล้วนี่สองสามพู้นเนาะป๊า
นี่นี่ พอดีพอพอดีได้ขายซำนี้นะแต่ว่ามันบานซำนี้แหละ
ดโธ่ นี่
เพิ่นก็บ่อยากซื้อ
ยากแหล้ว
เพื่อคนสิซื้อแล้วก็เละก่อนนี่นะ
หายากแหล้ว เละ
โดยบ่
แม่น
ทิ่มซื่อๆ
มีบ่อยากซื้อซ้ำเดี๋ยวนี้น่ะ
อืม
ทิ่มซื่อๆคัน
บ่ชื่อซ้ำนะ
มันออกหลาย
มันบานนะ
แต่ว่าเฮ็ดอันนี้นี่ออกหมู่ใหญ่เนาะ
โดยมันละหมู่
หมู่ใหญ่แต่ดอกน้อยถ้าคือเฮ็ดปวกยามนั้นบัดบัดมันบัดดอกใหญ่เด้
อืม
อันนี้เห็ดปวกจิกเด้มันมีเห็ดปวกจิกกับเห็ดปวกปวกเหล่าปวกเหล่าแล้วมันสิ
อื ม
อืม
ดอกใหญ่
เห็ดปวกเรา
อืม
โดย
มันเป็นเดชปวกเราบาดนี้
มันออกแถวเหล่าแบบหก
อืม
เออเอ
หั้นนะ
อันนี้มันออกตามตะพังเนาะ
อ
โดยออกแถวปาจิกอะ
แม่นบ่ เออ
ปา
อ่า
แถว
จิกอันแถวอ่อนห้วยหั้นนะ
อ่าแถวห้วยแถวแคมตะพอก
โดย
ออกออกตามเข้มห้วยเนาะ
ตะพังไปนะ
โดย
อ
อืม
แถวห้วย
มันเพิ่นเอิ้นเฮ็ดปวกจิก
ืม
โดย
บัดราคาก็ถูกกว่า
อื
ถูกญ้อนแบบว่าเพิ่นได้กินหลายรอบไปเด้
ม แม่นแล้วมันออกหลายเทื่อเด้อเด้
บัดช่วงเฮ็ด บัดช่วงเฮ็ดปวกออกแรกๆน่ะกว่าสิแพงน่ะ
อือฮึ
หมายปีเด้ผู้ใดก็
ไผก็อยาก
แม่
เออผู้ใดก็อยาก
หาก็
อืม
แท้จริงมันก็เฮ็ดปวกคือกันนั่นแหละอืม
แต่มันออกทีแรกได้ไผก็อยาก
เออมันออกทีแรก
แม่น
แต่มันหายากแน่บัด
อืม
แม่นหยังคือกันคันแต่หัวปีนี่ราคานี่อยากสูง
หมากทุเออหมากทุเรียนคือกันแหล้วเห็นบ่แต่เดี๋ยวนี้เห็น
มักสาลีคือกัน แม่น
ก้านนะ
คือว่าโลเจ็ดแปดสิบหนึ่งเดียวนี่
อืม
เนาะดอกบ่ยาวอีหลี
ดอก
มาบัดนี้ใหญ่เป็นสาวเบิดแล้วเนาะปลาปากเป้าหุ่นวุ้ยแขวช่ำบัดนี้ติ
หัวก็ได้
บ่มี
โอ้ย
<laughs>
เออกินขนมละ
เงินขายเห็ดจะบ่ได้ยัง
อืม
กินแต่ขนม
โดยเสียงกายมาก็แม่
เบิดแล้วนั่นน่ะเนาะ
อืม
อยากขนม
ขายแล้วก็หมด
อยากนม
ขายแล้วก็หมด
อื
อืม
อันนั้นมันลูก
ม
มื้อนี้คือสิบ่เบิดดอกมื้อนี้เนาะ
ใช้ได้อยู่บ่สนมได้อยู่บ่นมเพิ่นนี่ มีแต่ขนมบ่ฮะ
เบิดนำลูกเบิดนำ
เด้
ลูกสาว
อื
อืม
ลูกชายแล้ว
มาเด้อมาเด้อบ่ได้ทานปลา
ม
<coughs> มามา
เป้าได้อเพิ่นสิกินบ่ได้นี่
อืม
แม่เด้อเด้อ
ปลาปักเป้านี่กินเก่งได้
อืม
มากินขนมเด้อ
อืม
<laughs>
อ้าวตก
โอ้ยสบายดีน้องล่ะ
สบายดี
เออ ให้มานอยู่บ่ปลานี่
จนเป็นบ่าวแล้วเนาะบ้า
เลย
ฮะ
ด
มานอยู่บ่
บ่ได้
มัน
บ่ได้บ่ได้ อันถ้าว่าปลาอันว่าตัวน้อยๆคือเพิ่นเคยได้ยามแลงบ่มีบ่ช่วง
บ่บ่ได้เด้
โอ้ตัวนั้นมันคักเลยตัวนั้น
ปลาหยัง
ปลามันนั่นน่ะเด้น้ำมันขึ้นเด้
เออ
น้ำ
เออ
เอาคือคือมันสิคือปลาขาวนี่
แม่หาบัดนี้บ่เออแม่หาบัดนี้เลย
โอ้
สองโมง
ยามนี้มันสิเป็นปลาใหญ่
แหน่น้องจกบ่ไปน้ำเพิ่น
มองลูกบอกนะ บ่ได้แต่ก่อนมาได้เบิ่ง ปากโถ
เอาคือบ่ไปหมองบอกน่ะ
ไปเพียงพอนุ้ยหลอกแห้งจนนี้ก็ยังไปก่อนเรา
อืม
บ่ทันได้เลาะเบิด
จนพอกันนั่นผิด
อืม
จนจวดก็ว่าเราหาลัดหน้าแล้วเนาะเราอะ
อืม โอ้นี่เอาปวกมานี่ปลูกไว้พร้อมนี่ไต่มันนี่
อืม อ่า เอาไว้เท่านี้จะเกิดอยู่บ่จักเนาะ
เลย ดอกเน่ามันก็จะว่าให้เอามานะ
ต้อง
อืม
คันว่าเขาขูดตีนมันแล้วมันบ่แม่นเสื้อค่ะว่าคันเห็นดอกเน่ามันแล้วเอาดอกเน่ามันมาโรย
เออเอามาแล้วก็ขุดเอาใยปวกมานำมาพัง
เออ
โอ้
ไว้
โดย
พังแล้วก็อย่าลืมเอาขี้ห้าขี้หยังไป
อืม
อืบมันได้พอมันปวกมันกัดไม้กัดหยังเฮ็ดโพนเฮ็ดหยัง
เออ
เอาพวกกันมานำเนาะ
โดยโดย
เออ
เอาปวก <laughs> มื้อนั้นแต่ดอกว่าเอาปวกนะ
เออเอาปวกมันมา
เอาพวกพร้อมเอ้า เอาอันดินเฮดินทรายมามีผู้สร้างผู้ก่อนก็บ่ได้ที่เฮือนกะ
เออ
อันนี้คือกัน
เอาสร้างมานำดิ
เนาะบ่
อือฮึ
<laughs> เออ ยังบาดนี่
เขินนี่นะเออ
เออ คนนุ้ยแขว
เขินอายมีแขว
อืม ยิงด้วยหายิงด้วยยิงยิงด้วยมีอย่าว่ามีจักเล่มฮะ
อืมแล้วยิงเขาปตามาเบิ่ง
เออ อืม
บ่เห็นแต่โดนแล้วยิงไว้
ก็มีอ่ะผู้มาแวะดูอยู่บ่
ลืมเนาะ
หือ
บอกไปไหน
เออบ่ค่อยมีปานใด
อืมมื้อนั้นได้เห็นบ่จันบ่มามื้อน่ะ
เมื่อเมื่อวันอาทิตย์พอจันทร์มา
แม่นบ่
เออ
อืม
เออที่หลอกกัดนะ
เนาะ
เมื่อวานมื้อชื่นนี่
เออ
มื้อซืนพนอยวันอาทิตย์พอ
เนาะอืม
คือ
น
อืม
ว่าแหละเนาะเพิ่นก็บ่ทิ่มบ่ปะดอกเพิ่นก็เบิ่งอยู่
พอจันทร์ เนาะ
ที่หลอกก็ได้สอง
นะแต่
เนาะ
ตัว
อืม
โอ้วางน้องน้ำเพชรโชหันโอ้นัก
โอ้เพิ่นเคยโชว์อยู่บ่
ตอนน่ะโชแล้ว
เห็นบ่
เอ้า
เบิดยังบ่พอเพิ่นเจ็ดแสนปลายเพิ่นเจ็ดแสน
หลายเด้
เอ
อื
เจ็ดแสนสาว
อเคยเป็นไข้เนาะ
ม
เจ็ดเจ็ดแสนนั่นเจ็ดแสนสี่สิบแล้วกันนั่นยังบ่ยังบ่พอเพิ่
แท้ของหมอ เจ็ดแสน เนาะ
ที่นี่บ่
นอยู่สามสิบพันโดยจ่าย
โดยโอ
อืม
จ่ายสด
้จะแม่นเพิ่นจบ
อืม
เงินเขาน้อยก็ไปหารับจ้างรับบายให้แหละ
เพิ่นก็มาชวนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโลด
อืม
เพิ่นบอกว่าบ่ให้เฮ็ดเฮ็ดเวียกหนักน้ำเผ็ดนี่
จะมันสาธุบุญ
เออเป็นเป็นหยังเกาะ
อืม
บ่ให้เฮ็ดเวียกหนักแบบระบบหัวใจบ่อยากดี
อืม
อ้าวแล้วจังว่าเนาะ
อืมเป็นหัวใจจะน้อยแท้
แบบว่าแบบอากาศมันร้อนนะบ่ให้เฮ็ดเวียกหนักบางเทื่อมันแบบอยากช็อกไปเลยเพิ่นว่านะคันว่ามีเงินแล้วให้เที่ยวไปกวดดุๆเพิ่นบอก
อืมๆ เออหืด
อืม
มีได้บางคนหัวใจพิวหัวใจหยังแต่
ให้พาไปกวด โดยแม่น
อย่าไปหาดูหลายเด้อเห็ดปวกเด้อ
กับอีกอย่างก็เลือดจางเพิ่นว่า
อืม
เราสุกกันแล้วยังเที่ยวไปหาหมอตลอดได้นะ
ท่านหมอ โดยเพิ่น
เอ
หัวใจพิว
ว่า
อ
มีเงินแล้วให้เที่ยวไปกวดดุๆเพิ่นบอก
เอ
อืม
มันผัดบ่มีนี่แหละ
อ
เอ้าบางคนนี่
มีแต่พาไป
เออๆๆ
ฮ้อนเอ้าเขาแก้เสือนำบ่อยากทันได้เฒ่าพ่อปีนั้นก็ได้
แม่น
เพิ่นว่าว่าอากาศร้อนๆหันระวังแบบมันแบบมันเมื่อยแล้วมันอยากช็อกไปเลย
อืม
อื
เพิ่นบอกเพิ่นบ่ให้
ม
เลือดจางแล้วมันเฮ็ดให้ความความดันลดบ่หรือว่าความดันต่ำอิหยังอย่างแหละพี่น้องเนาะเลือดเราบ่ดี
เฮ็ดนะ โดยแม่ กับเลือดจางนำ
อ่า
ระบบระบบหัวใจบ่อยากดีมีแต่เพิ่นบอกว่า
อ่า
อื
ซี้หั้นนะเราก็
แต่ว่าแม่ตู้ได้เช้าคักแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ม
นั่งดีๆตุลูกไปนั่ง
แห้งอยู่น้ำยา
อยู่น้ำยาคือเก่าอ่า
อืม
นั่งหัวไปนั่ง
และเนาะ
ก็มื้อนี้กันสิให้เพิ่นไปซื้อและแม่
อืม
ซื้อให้
ยืน
อืม
แม่หมด
อยู่กับลูกน้ำหลาน
อันนี้มันยังดอก
นี่แหละ
บ่ได้เฝ้าหลานพ่อเอ้ย
อ่า อ่ะ
อืม
ให้แม่ไปหาเงินมาเลี้ยงลูก
เออ
อืม
มัน
นั่นแหละ
นะ
บ่ได้อยู่เฮ็ดปวกออกก็ไปหากับ
อ่า
เฝ้าแต่หลานนะ
ลูกสาวนี่แหละสองคน
นี่แม่หามีดมาขูดช่วยกันหรือว่าแบบ
ยามหน่อไม้ก็หาหน่อไม้
ล่างหรือบ่นี่นะหรือแบบใดนะ
อืม
ขูดจวดเจียดจวดเจียด
เลย
โอ้มันจักโมงแล้วนี่สิบสองแล้วเด้นี่
รู้สึกก็ได้เนาะบ่
เพิ่น
อ่า
ต้าเนาะสิบสองโมงครึ่งแหละ
อืม สองโมงแล้วก็นี่
อืม
<laughs> พอดีละเดี๋ยวจะให้บ่าวจิตเพิ่นเข้ามา
โดย
อ่ามอบเครื่องมอบของให้คือกันทั้งบ่าวจิตเพิ่นก็มีอยู่เนาะ
เนาะ ทางข่าวดีเนาะอ่า
แม่นข่าวดีทั้งสองทางเลยได้มื้อนี้
ข่าวดีสองทางทั้งสองคันนะว่าแล้ว
เลย
สองทางทั้งอ้าย
ก็ได้
พากันอันนั้น
ทั้งน้องเนาะเพิ่น
ทั้งอ้ายทั้งน้อง
โดย
โดย
เออ
ข่อยกับเจ้าได้ใส่มือได้ฉบับ
พากันไปหาเฮ็ด
โอ้ยขน้อยแฮ่ง
ข่าวดีกันได้เอาก็
กับลูก
ดีใจ
เออ
มากันนี่
เหลียวเห็นพ่อตาพ่อ
<laughs>
พากันนั่นจบแล้ว
จิตพ่อ เวียดพ่อ
เอ
ก็โอ้
แสน
เอ
เมื่อยแล้วแม่เอ้ยว่ะ
อ
อ
อยากได้เงินนั้นซื้อแนวเย็นๆมากิน
บ่เห็นบ่เห็นโดนแล้ว
อ่
เขาพ่อ
เออ
า
อืม
เวียด
อดเอาลูกเอ้ยว่าได้เฮ็ดปวกก็ขายเฮ็ดปวกแล้วก็ซื้อมากิน
อ่า เออ อันนี้ให้ความฝันเป็นจริงอันนี้
อืม ความฝันเป็นจริงแล้วนี่
อ่า
เมื่อยแล้วก็นั่งเช่าห่มกับลูกสองคนหั้นน่ะสอง
อืม เอามาได้บ่จิตเอ้ย มารถจังหน่อยเพิ่นสิหิวข้าวเลยเด้อนี่
เออ มันอยากสั้นๆแหล้วเนาะ
อ่า
โดย
อ่าจังสิว่าเว้าคือบ่มีเสียงว่าซั่น
พอดีแล้ว อืม ต่อต่อกันนี่
เสียงไปใส่เบิดว่าซั่น
<laughs> อ่า พอดีแล้วเนาะมัน มาก็ถือประสบเพิ่นมาแต่หาเฮ็ดพอดี
โดย
โดยจะมันบุญแหงได้พบเมื่อบดพบ
กี้ว่าสิให้อันนี้แหละนี่ไปนำ อืม
พอพบพ่อจิตพ่อตาพ่อคำพ่อเวียดมามื้อนี้บุญแหงอหล
ที่แรกว่าสิบ่ไปแล้วตอนเช้าน้ำเพชรว่าแม่ไปนะว่าบ่อนเคยีเอา
อืม
ได้พบหมด
นั่นสิ เฮ็ดปวกถ่าแล้ว
อ่า
เบิดมื้อชื่นนั้นพ่อจันอยากเห็นแล้วบ่เห็น
เพิ่นโอ้ยมีค่ะ
เอ
เล่ย
อมื้อชื่อนั้นน้องน้ำเพชรบ่อยู่บ่
โดย
มาอยู่
อื
เพิ่นมาบ่พอ
นั่ง
ม
โอ้ยอยากเห็นเอื้อยเด้อยากเห็นน้องน้ำเพชรเด้อ
เอ่อเจ้าเจ้าไปจัง
อืม
หาเฮ็ด
เอ่อ
เห็นไปหาเฮ็ด
ไปอีกรอบสอง
น้องน้ำเพชรนี่โอ้ยเนาะ
เพิ่นไปหารอบสองคันเพิ่นบ่ไปรอบสองก็พอดี
จักสิว่าจังใด
อืม
พ่อพ่อจันแหละ
เพราะว่าหามารอบหนึ่งแล้วก็ขายแล้วก็ไปหาใหม่บัด
รอบสองเพิ่นไปไป
อื
อื
อีก
ม
ซื้อกะแลมซื้อหยังไปกิน
ม อืมอืม
กินกะแลมกินอันนั้นพอมีแหงกิน
เมื่อยแล้วก็นั่งกินกับลูก
เออเนาะเฮาเมื่อยๆกินได้แล้วเฮ้ย
มัน ข้าวเปียก
เวลามันร้อนได้หาเฮ็ด
เออแล้วจึงว่ารีบไปอีก
เห็นบ่เพิ่นเว้า
อ่า
อ่าหาแต่เงินว่ะอ่าบัดเจ้าของมันบ่ได้กิน
อืม
จักหามาไปซังว่ะ
เออ
อืม
อันนี้หามาแล้วก็เบิดมื้อนี้ขายมื้อนี้เบิดมื้อ
อืม
เออ
นี้เบิดเบิดเงินลูก
ห่วยเพิ่นว่า
ก็ยังใครกลัวบ่หาอยู่เนาะ
อ่
แม่นั่นแหละ
เออ
า
พ่อ
ใครกลัวบ่หาหยัง
หาเที่ยงกินเที่ยงนะบ่แม่นหาเช้ากินค่ำเนาะ
แม่น
หาเช้ากินเช้าแหละ
หาหามาได้
เนาะ
เพิ่นผู้รวยเฮง
กินเลย
อืม
ไปตั้งแต่ห้าโมงผู้เพิ่นไปหาเฮ็ด
อ่า
หาเฮ็ดนั่นได้เออ
โดยแม่นแหละเต็มตามื้อใดก็เพิ่น
อื
เออเออเออ
ม
จนเฮาสิอันนั้นน่ะว่าเฮาแฮ่งบ่มีเฮาแฮ่งไปแล้วลูกเอ้ยว่า
น้องจกก็หาปลาขายน้องจกก็เนาะ
โดย
โอ้รถนี่ก็คันใหม่บ่นี่
ซิดเบ็ดแล้ว
บ่รถคุณแม่ในวัดได้นี่
เออเนาะคือเดียวว่า
เพิ่นให้อั่นเอามาขี่แบบเที่ยวไปซอยเวียกเพิ่น
ออกรถใหม่เลยนะ
โอ้ย
อ่าตัวนั้นนี่เรียบร้อยแล้วเนาะ
ขน้อย ขน้อยบ่
รถเก่า
คันนั้นเด้จ้ะ
มีเงินดอก
คันนั้นเด้
ขายแล้ว
ขายเลย
โดยมาแล้วขายให้เวียด
เออ
สามแสนหนึ่งดอก
เออ
สามแสน
สามแสน
โดย
ยังติดได้อยู่บ่
โย บ่ไปขะอันไปแปลงเขาก็บ่แปลงให้เด้
อืม
เอ
อ
เขาจะเมื่อย
อ
ืม
แปลงเขาว่าขายรถว่ะ
แต่เจ้าบ่แปลงเลือขาย
แม่นแปลงเบิดเทื่อละ
เออ
อืม
เจ็ดแปดแสนเนาะ
อ่าอ่าอ่า
อิหยังลูกฮะ
อืมเป็นยัง
เพิ่นบ่แปลงเลยขายเฮาก็เนาะ
โดยแม่นแล้ว
อืม
อ่า
แปลงสามสี่เทื่อพู้นแหล้วรถ
แปลงก็ตั้งเท่าใดเทื่อหมดเงินแล้วล่ะ
อืม
ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็โอนมาช่วยก็เบิดตั้งเท่าใดแสน
อืม ก็
อืม
แปลงรถค่ะ
มัน โอ้ยว่าอะไรก็มันรถมันสภาพมันเละเลยเนาะ
รถมันเก่าแล้วมันแต่โดนแล้ว
อ่าแปลงเที่ยวแปลงเที่ยว
บัดข้าน้อยผัดบ่รู้บัดนี้เห็นว่ามันติดได้ไปได้แล้วก็เลยเพิ่นขายถูกก็เลยเอาว่ะ
อ่า
อืม
มีแต่นี่แหละเป็นห่วงในกับน้องน้ำเพชรเพิ่นนี่แหละเนาะหมอเพิ่นให้เที่ยวไปดูอยู่แต่ว่าเราบ่มีเงินไป
โดย โดย โดยแม่นแล้วเราบ่มีเงินเพิ่นเว้าให้เที่ยวไปดูโดย
เพิ่นก็ให้ไปทุกเดือนแหล้วเนาะถ้าเป็นไปได้
คันแบบแบบเพิ่นเว้าไปโรงหมอที่ว่ามันครบวงจรหั้นนะแบบมีอัน
อืม
อืม
กวดเบิดทุกอย่างหั้นแหละแต่ว่าเรา
เออ
คือว่าแท้เนาะมีข่าวดีก็ยังมีข่าวร้ายพี่
ผัดบ่มีเงินบัดนี้
อ่า
น้องเอ้ย
หมอใหญ่
โอ้ช่วงบางอย่างนี่จนว่าบ่อยากรอดพู้นแหละขน้อยก็
เออ
เออ
เมื่อยทั้งแม่เฒ่าแหน่ทั้งลูกแหน่นะประสบกับการเงินไปรับจ้างก็
เออเออ
อืม
บ่ได้เหลือ
นอนเฮียงกันเลย
บ่ได้อยู่
เออ
หลานกับแม่เฒ่าเพิ่น
อืม
เนาะรถฮุบผึกโอ
ว่า
โดยฮุบพึก้
โอ้จะมันชาติอุปสรรค
อืม
เงินนั่นรับจ้างมานั่นผู้ดีปัวแม่นกับนิน
แฮง
อืม
น้ำเพชรน่ะก็ยังติดเพิ่นอยู่ สามสิบพันขน้อยจ่ายสดหั้นนะเจ็ด
อืม อืม
อืม
แสน เจ็ดแสนสี่สิบ
อื
และจ่ายเพิ่นเจ็ด
อืม
ม
แสนกับสิบพันยังอยู่สามสิบ
อืม
เนี่ยจับนี่ขาดหันคือเพิ่นว่าเนาะ
โดยแม่นแล้ว โดย
อ่าพอดีแหละเนาะมื้อนี้ก็ได้ข่าวใหญ่ทั้งสองคนเลยมื้อนี้
เนาะจักเบาจิตเบา
ไปไปไปเอานมไป
เอานมนำพ่อตาไปไปเร็ว
ไปไปไป
ไปแล้วแม่ลูกไปเอานมก่อนนะ
บ่ไปบ่
ญาตินะ
โอ้
ไปไปไป
อย่าว่าเด้อ
จะไปโง่เอ้ย
เนาะโอ้ยอ
นะ
อันนี้ไป
ย่าอย่าหยอกเด้อบ่ต้าเอ้ย
เพิ่นบ่เอาเมื่อดอก
อย่าถ่ายคลิปบ่มีความสุขได้
เพิ่นบ่เอาเมื่อดอกลูกสาวเพิ่นก็มีแหละ
บัดตอนพ่อตาบ่มาน่ะว่าเป็นเป็น
เออ
เออ
ไหน
เออ
ไปนะลูกสาวเพิ่นก็มีแหละเพิ่นบ่เอาดอกไป
<laughs> อย่าเบิ่งแน่ตาแดงนะฮะ <laughs> เจอกับบ่จิตสิบ่ได้มอบข่าวดีซะดอกเนาะ
ไปเร็ว
ไปแล้วแม่บ่ได้กินนะนม
<laughs> เออ
คืนไหนคืนไหน
ไปแล้ว
อืมเคินเป็นเคินเนาะ
เนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ไปไปเนาะพี่น้องเอ้ยคือว่าแหละ ข่าวดีทั้งบ่จิตบ่คำเนาะโอ้
โดย
ยข้าว
ไปเร็วตา
มีข้าวแล้วก็มีข้าวต้มขนมนำมื้อนี้เนาะอ
โดยื
ม ไว้เมื่อยพร้อมบาทแล้วบาทที่นี่เนาะ
แล้ววันนี้เห็นหน้าพอจิตพอคำพอเวียด
ไปหาเฮ็ดกับแม่พามาจมโอ้ยแม่เมื่อยเด้อว่ะ
เออ เออ
อยากกินแนวแซ่บๆเด้เอออดเอาเมื่อขายเฮ็ดแล้วก็ซื้อมากินแม่ว่ะ
เออ
แต่ละมื้อ
ได้แล้วนี่แซ่บๆกันนะเนาะอืมน้ำบ่จิตอีกได้ยังบ่ได้เบิดเท่านี้ได้ อ่า
คำพอแสนพอเวียดมามื้อนี้
สาธุ กับอยากได้เงินว่ามี
อืม
มาแล
เงินน่ะ
ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์บ่ได้
้ว
สิพาเพิ่น
เปอร์เซ็นต์
โอ้
เนาะ
ไปกวดอยู่
เนาะบ่แม่นพอแสนลืม
รุ่นเบิ่งดูเนาะ
พอจิต
อ่า ไปเสียเดียวบ่เวียดไปเบิ่งอันนั้นก่อนจะมีแนวหามแนวย่อช่วยกันประจักเนาะเพราะว่าเต็มกระบะรถได้ทั้งนั้นก็ได้
โดย
โดย
อ่าเจ้ให้น้องจกแล้วไปย่อคันแนวนักหลายกันเนาะ <laughs> ไปจะโอเคเอ้ยเนาะสบายดีเด้อสบายดีสบายดีเดี๋ยวไปเบิ่งทั้งนั้นก่อนพุ่น
โดย
หาจับหาย่อช่วยกันก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ มีอย่างแน่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเห็นเต็มกระบะรถ <laughs> อ่า
ทางบ่เวียงเพิ่นได้น่ะ
ปาทุ
อ่า เอาพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อ
โอ้ยสบายดีสบายดีสบายดีเด้อ
มามา
เบิดแล้วบ่แนวหามนั่น เออกำลังว่าสิหามช่วยอยู่ เอออันนี้อีกครอบครัวหนึงจ้ะพี่น้องเนาะ เออเออเออเอาโอเคจ้ะพี่น้องเนาะได้ขอตัวลำลาซะก่อนพี่น้องเลย หากว่าผิดพลาดประการใดเนาะขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อฮะท้ายนี้ลาก่อนพี่น้องสบายดี